ยำยั่วๆจ้า อันนี้ยำข้าวถาดใหญ่เด้อจ้ะ ยำเห็ดเข็มทอง ใส่ตีนไก่ด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุผุสุขคนนะจ้ามื้อนี้มาพบกับนุ้ยพาแซ่บอีกแล้วจ้านุ้ยพาแซ่บสิพามากินยำตีนไก่จ้าพี่น้องมึงดูจ้าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ อุ้ย ตีนไก่ยั่วๆเลยพี่น้อง ใส่เห็ดเข็มทองนะจ้า ใส่เห็ดเข็มทองใส่หมูยอจ้าผักเข้านี่ก็สิมีนี่ละจ้าอันยอท่านตะวันอ่อนเพราะว่านุ้ยเป็นคนมากินผักอันยอท่านตะวันอ่อนนะจ้า อ้าว มาพี่น้องมาเป็นตะกินบ่พี่น้องมึงดูนี่ เป็นกินบ่พี่น้อง โอ้ย หิวหิวพี่น้องอ่ะ อืม แซ่บได้พี่น้อง อืม
แม่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องกาย
ครับ
แม่ครับใกล้พูดผลมาเอาเกมมาแม่
โอเคลูก
แม่พาไปออกเลย
มาพี่น้องมา กะสิมีเด็กน้อยกวนในเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ กินด้วยไหมหรอ
มาจิมมันเป็
ไม่กินหรอ
ดครับแม่
อ๋อสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ผมชื่อน้องอะไรพูดด้วย
ผมน้องสแตมครับได้ได้ได้
สแตมปิดเพลงก่อน ปิดโทรศัพท์ก่อน
แม่ก็แล้ว
เข้าไปนอนไป
นอนดูตรงนี้ก่อนก็แม่ เพื่อนก่อน
นอนไปเลย
เพื่อนก่อนจะกระจินอนหลับเดี๋ยวจะกระจิบแบบขอแม่รู้รัว เห็นบอ
ครับ ตีนไก่พี่น้อง เยอะๆอ่ะ ข้าวใหญ่ๆกันจ้ะ อืม
ไม่รู้กันเนี่ย
อะไรลูก
ตัวจัดการ
อืมจุไม่ได้แม่กินเผ็ด
เดี๋ยวแม่ แม่แม่เป็นเด็กก็จะไปอะไรไม่แม่เหรอ
ครับ
แม่ก็จะกก็จะก็ยังจะจะตายนะแต่จะกก็นะมันน่าจะไม่มีปีย้อยแม่แม่บอก
ครับ เว้าดูในเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าดูยังเว้าบ่ถ่องดอกจ้ะ หนูก็สามปี
แม่ก็บอกว่า แม่วันหัว นี่ครับแม่ แม่ที่สุดในโลก
มาพี่น้อง
แม่ก็สวยแล้ว อืม แม่ด้วย
เข้ากันนิดเดียวพี่น้องกับผักเลย
ไม่เป็นตัว อืม ก็เป็นอย่างนี้ ไม่ครับ ขอด้วยจะเปิดดู ห้าบาท เราไม่ได้ ให้แม่อยู่คนเดียวเด้
อืม แซ่บๆกันเลยพี่น้อง สดดีดีที่พี่น้องเนี่ย <laughs> สิได้คลิปบ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งลูกชายดู
เป็นไม่อย่างนี้ว่ะ
ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ใส่ซ้อนบ่หาแม่จ้ะ
ไม่กินเลย
ไม่เอาไม่กวนลูก ทำงานอยู่
แม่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 ต้องใจด้วยต้องใจตอน
อืมไม่ไม่ไม่
เผื่อแม่
ใช่ มันใช้ช้อนไม่ได้
ถ้าถ้ากินตอนนี้มันมันจะได้นะแม่ นี่คือคนนี้ มันกินตัวตามได้
ค่ะ
นี่
อืม
แม่เจ๋งจังเลย
ใส่มือก็บ่ได้แม่พี่น้องลูกชายก็เลย บ่ให้ใส่ช้อนฉันเคยซดน้ำได้ว่าซั่น ใส่ช้อนก่อนเพิ่นสิเว้าดู
อืมแต่ตีแม่รู้ เออ
มาพี่น้องมา เว้าดูลูกชายเว้าดู อืม เอาแบบเผ็ดพอดีพอดีไหมจ้ามื้อนี้ บ่เผ็ดแห้งปานใดเนาะ อืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข้ามมาจ้ะเนาะ อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ด้วยขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมหลายๆเด้อจ้า นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกระซัก <laughs> นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า